บ้านพอเพียงตำบลช่อผกา โดยสภาองค์กรชุมชนตำบลช่อผกา จำนวน 9 ครัวเรือน ดังนี้ ครัวเรือนที่ 1 นางสมัยโยงรำ สถานะครอบครัว ยากจน ไม่มีที่ทำกิน สภาพบ้านเดิมหลังคาและฝาผนังผุพัง ซ่อมแซมหลังคา ฝาผนังบ้านบางส่วน ครัวเรือนที่ 2 นางพันธ์ชมชื่น สถานะครอบครัว ยากจน สภาพบ้านเดิมไม่มีฝาผนัง พื้นบ้านจะเป็นพื้นดิน ซ่อมแซมก่อฉาบฝาผนังและเทพื้นปูนในตัวบ้าน ครัวเรือนที่ 3 นางวัน จันศรี สภาพบ้านเดิมใช้สังกะสีเป็นฝาผนัง พื้นบ้านเป็นพื้นดิน ซ่อมแซมก่อฉาบฝาผนัง และเทพื้นปูนในตัวบ้าน ครัวเรือนที่ 4 นางสาวสวรรค์ ตันบุรี สภาพบ้านเดิมเป็นบ้านห้องโถง ใช้วิถีชีวิตอยู่รวมกันจึงต้องการต่อเติมด้านนอก เพื่อแยกผู้ป่วยไว้ต่างหาก ซ่อมแซมโดยการต่อเติมโครงหลังคาและก่อฉาบ ครัวเรือนที่ 5 นางสาวม้วนแก้ววันทา เป็นผู้สูงอายุ ใช้ชีวิตอยู่กับหลาน สภาพบ้านเดิมหลังคามุงหญ้า ฝาผนังไม้ผุพัง ซ่อมแซมโครงหลังคาและฝาผนังบ้าน ครัวเรือนที่ 6 นางสาวสวิง อำทองหลาง เป็นผู้สูงอายุอยู่กับสามี2คน สภาพบ้านเดิมไม่มีประตู ไม่มีหน้าต่าง ซ่อมแซมก่อฉาบฝาผนังเพิ่มเติม และปิดประตูหน้าต่างในตัวบ้าน ครัวเรือนที่ 7 นางสุดใจ ศรีโสพล เป็นผู้สูงอายุใช้ชีวิตอยู่กับหลาน สภาพบ้านเดิมไม่มีห้องครัว ซ่อมแซมต่อเติมหลังคาและฝาผนังบ้าน ครัวเรือนที่ 8 นายวิชัย มิสา สถานะยากจน ไม่มีที่ทำกิน สภาพบ้านเดิมหลังคาและฝาผนังบ้านผุพัง ซ่อมแซมเปลี่ยนโครงหลังคา ก่อฉาบฝาผนังบางส่วน และครัวเรือนที่ 9 นายจรัญ ก้านจันทร์ สถานะครอบครัวยากจน มีผู้พิการอยู่ในครัวเรือน ซ่อมแซมต่อเติมโครงหลังคาข้างบ้าน และก่อฝาผนังเพื่อใช้เป็นห้องครัวสำหรับทำอาหาร สภาองค์กรชุมชนตำบลช่อผกาได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสภาองค์กรชุมชนจังหวัดบุรีรัมย์จำนวน 9 ครัวเรือน ครัวเรือนละ 20,500 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 184,500 บาท คณะกรรมการสภาองค์กรชุมชนตำบลช่อผกา และองค์กรภาคีเครือข่าย ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอชำนิ องค์การบริหารส่วนตำบลช่อผกา สำนักงานพัฒนาชุมชน โรงเรียน วัด และหน่วยงานอื่น ๆ ที่เข้าร่วมเป็นองค์กรภาคีเครือข่าย จัดการบริหารงานโดย นางบัวรินทร์ พินาศภัย ประธานสภาองค์กรชุมชนตำบลช่อผกา